ครับสวัสดีครับแซ่บเรื่องสติไปสอนมันสิหนึ่งปลาพี่น้อง หนึ่งปลากินครับ ปลาผมแพ้ได้ไหมเนี่ย แพ้ ปลาครับ
เดี๋ยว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 
สองตัว พักหนึ่ง
เอ้ย
ตับเจียวพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย
แม่เรากำลังหนึ่งเขาอยู่ กำลังหนึ่งเขาอยู่บ้านสวน แซ่บรสสิบสิหนึ่งปลาตับเจียวกินได้พี่น้องมื้อนี้ แป๊บหนึ่งครับ ปลาพี่น้อง ปลานิ่นครับ ปลานิ่น สองตัว บอกเขาแพ้บอกผ้าหลังไหมแบบนี้บ่แม่
แล้วไปขีดลงเอาสิ
อืม แซ่บๆพี่น้องฮ้อนๆจับกับเจียว หนึ่งปลามาเนี่ย เออโอ้ แซ่บๆเลยมักเกียร์ใช่ไหมวัน หนึ่งปลาแซ่บๆเลยมาเด้อครับกินปลาน้ำกันเนี่ย สองตัวเป็นยังไงเลยเปรี้ยวตะไคร้ไว้แม่เดี๋ยวผมกดตะไคร้
ตะไคร้กับอัน
มาพี่น้องถ้าไป เข้าสวนครับ เอาตะไคร้ใบมะกรูดครับ บักตูมมาเล่ก็มีพี่น้องเนี่ย บักตูมมาเล่อยู่ในสวนครับ กล้วย ดอกแค่แค่ อันนี้ต้นนั้น ผงชูรสครับเนี่ย ดอกแค่ เก็บผักไปหนึ่งใส่ป่าพี่น้องเอาตะไคร้ พุ่นตะไคร้ บริเวณสวนบ้านสวนครับ พาไปเอา ข้างหน้าพี่น้อง เต็มต้นอยู่ครับเนี่ย ไรเมล็ด ครับสวนมะนาว เต็มต้นอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดเลยครับอยู่สวนเนี่ย ตะไคร้ครับปาดตะไคร้ก่อน นี่ครับต้นตะไคร้ปาดตะไคร้ข้าว เข้าสวนเรื่องเทินเถี่ย โอ้ ใช่หนึ่งป่า เดี๋ยวพี่น้องตะไคร้ เดี๋ยวไปประกรูดครับบัดนี้ ผมว่าอยู่แม่เราปลูกไว้ พ่อได้กินนี่ครับอยู่สวนเนี่ย เดี๋ยวไปประกรูดก่อน นี่ครับใบมะกรูด มีสุยางพี่น้อง ปลูกไว้จะกิน ไว้จะกิน หอมหอมใบมะกรูดนี่ครับ เด็ดจากต้นครับสดสดจากต้นเลยเลยพี่น้อง ใบมะกรูด หาใบพ่อมั้ง มันจะแม่เราเฮ็ดอย่างอื่น เก็บไปไว้ให้เรานำ โอ้ บ่ต้องซื้อครับเนี่ยเราเก็บเอาอยู่สวนเอา เดี๋ยวพี่น้องมาประกวด
ตอกมานำ
แม่เรามาอ้าวตัดต่อมานำเจ้
เออจักน้อยจักคานี่ หางมันก็ได้เอามาห้องซึ่งน่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้แม่
มาห้องมันก็เปียลงหมดตัว
เดี๋ยวหางตองจิบ่เอาห้องก้นซึ่งบ่แม่
อืม เออห้องคนซึ่ง
อืมโอ้เป็นจะแซ่บพี่น้อง กับผัก
แค่โพดปลาสดนี่
เดี๋ยว จะพาไปเก็บผักอีกบัดนี้ ห้องก้นซึ่งมันบ่อย
เออเดี๋ยวนะ ล่างไปนี่
ล้างแล้ว ทุบตะไคร้มันบ่ โอ้หนึ่งปลาจะแซ่บ ทุบตะไคร้ทุบตะไคร้ใส่พี่น้อง เดี๋ยวกลัวบ่อึดครับอยู่สวน โอ้ใส่หลายผู้แม่พอแล้วใส่หลายปานนั้น เอาเข้าเลยเนาะ แล้วกูด ใส่อย่างอื่น โอ้ หนึ่งปลาแซ่บๆพี่น้องตำเจียวยังแม่
เจียวพริกดิบก็ได้
เจียวพริกดิบบ่
อืม
กี้เจียวบ่
จี้แล้วจี้หัวหอม หอมกระเทียมแล้ว
อืม
ทำนี่ก็พอตัว เนาะ
ครับ
กินแต่เช้านี่ไหมกินแม่มื้อเช้านี่ไหม
แม่น ใช่หมอพี่น้อง ผักใส่ดิแม่บ่เนี่ย
บ่ผักยาวไปหนึ่งอันลวกเอาผักน่ะ อันหนึ่งกับหนึ่งถ้ามันตั้งหากมันจัง
อุ้ย ใส่มันใส่ หนึ่งปลาพี่น้องเออแซ่บ เอา ยังเนี่ยใส่อีกบ่เนี่ย
เออเขาก็ปิดไว้ให้มันนั่นปิดไว้บัดนี้เออ
บ่ อืม
ปิดไว้ให้มันสุกตัวบัดนี้
รอปลาสุกพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ขวด หุ่มๆเลยพี่น้อง หนึ่งปลาบ้านสวนครับมื้อนี้
ลูกมันมีบ่เอา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหนึ่งปลา แซ่บๆครับมันกินน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ ครับผม หนึ่งปลาแซ่บๆแต่แซ่บ น้ำลายไหล บัดนี้แม่เที่ยวยังใส่บัดนี้
บ่มีแนวใส่แล้วแล้ว
อืม แล้วผักได้บัดนี้
ผักกันเด้ผักก็ลวกแล้ว
ลวกแล้วบ่
เออลวกแล้ว
อืม แซ่บนัวทั่วทีปหนึ่งปลา